ระบุว่ามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของผู้ถูกคุกคามทางเพศที่นำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นผลมาจากการกลัวถูกเปิดเผยตัวตนและสร้างความอับอายค่ะท่านประธานคะที่ผ่านมาปัญหาการคุกคามทางเพศมักจะถูกตีความว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคลทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่มีรากฐานมาจากโครงสร้างทางสังคมค่ะ เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะท่านประธานคะดิฉันในฐานะผู้เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายฉบับนี้นะคะขอโอกาสนี้ค่ะในการอภิปรายหลักการเหตุผลความจำเป็นที่ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกระดับการป้องกันและแก้ปัญหาการคุกคามทางเพศค่ะปัญหาการคุกคามทางเพศในสังคมไทยนะคะมีมาต่อเนื่องยาวนานและนี่คือที่มาที่ทำให้เราต้องมาพูดกันเรื่องของการแก้กฎหมายเราจะแก้กฎหมายเพื่ออะไรคะก็เพื่อปกป้องสิทธิความเป็นมนุษย์ลดช่องว่างความไม่เท่าเทียมทางเพศและสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสังคมนี้ค่ะก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาสาระที่มีการแก้ไขนะคะดิฉันขอนำเสนอสถิติให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกนะคะได้เห็นภาพกว้างร่วมกันก่อนค่ะแม้วันนี้ประเทศไทยเราจะตื่นตัวเรื่องของสิทธิเนื้อตัวร่างกายมากขึ้นแต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบนหน้าสื่อเรายังเห็นข่าวการคุกคามเพศเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องถึงขนาดที่ว่าผู้ที่รับสารเองเนี่ยรู้สึกว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยเกือบจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะสถิติจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะมูลนิธิมูลนิธิชายหญิงก้าวไกลนะคะได้มีการรวบรวมเอาไว้ถึงจำนวนข่าวการล่วงละเมิดทางเพศค่ะข่าวที่มาเป็นอันดับหนึ่งนะคะคือข่าวความรุนแรงทางเพศในครอบครัวเกิดขึ้นสูงสุดค่ะจำนวน หกสิบเจ็ด ข่าวคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ด ข่าวที่สองค่ะคือข่าวข่มขืนจำนวน หกสิบสี่ ข่าวคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดแปด และข่าวที่สามค่ะข่าวการทำอนาจารนะคะจำนวน สี่สิบหก ข่าวค่ะคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ จากสถิติข่าวอันดับหนึ่งนะคะคือความรุนแรงทางเพศในครอบครัวก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลของมูลนิธิผู้หญิงค่ะที่รายงานเอาไว้ว่ามีการโทรเข้าศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเรื่องความรุนแรงทางเพศเอ่อเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมากขึ้นโดยปี สองพันยี่สิบ ค่ะมีการรับแจ้งเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่น ครั้ง และสถิติจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะระหว่างปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีเด็กและเยาวชนถูกล่วงละเมิดทางเพศกว่า หนึ่งพัน คน เฉลี่ยแล้วทุกวันมีเด็กหนึ่งคนถูกล่วงละเมิดค่ะ และสถิติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มีรายงานคดีล่วงละเมิดทางเพศทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คดีค่ะ โดยมีจำนวนคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนมากถึง หนึ่งพันยี่สิบแปด คดี และสถิติการคุกคามเพศในที่ทำงานนะคะ จากการสำรวจของมูลนิธิหญิงไทยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่ทำงานในกรุงเทพ เคยถูกคุกคามเพศในการทำงานและในที่ทำงาน โดยส่วนใหญ่เป็นการคุกคามด้วยคำพูดหรือการสัมผัสที่ไม่เหมาะสม สถิติการคุกคามทางเพศออนไลน์ค่ะ จากการรายงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการร้องเรียนเรื่องการคุกคามทางเพศออนไลน์เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยส่วนใหญ่เป็นการคุกคามผ่านข้อความหรือสื่อสังคมออนไลน์ จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็พบอีกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยเคยถูกคุกคามทางเพศออนไลน์ ในการสำรวจของมูลนิธิผู้หญิงค่ะ พบว่า หนึ่งในห้าของผู้หญิงในประเทศไทย เคยประสบกับการคุกคามทางเพศออนไลน์ค่ะ และแพลตฟอร์มที่มีการรายงานว่ามีการคุกคามทางเพศสูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ แพลตฟอร์มแรกค่ะเป็น Facebook ค่ะ และต่อมาเป็น ไลน์ รองลงมาก็เป็น Instagram ค่ะ สถิติจากมูลนิธิผู้หญิงนะคะ ยังชี้ให้เห็นอีกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่คุกคามทางเพศ ที่ถูกคุกคามทางเพศออนไลน์ในประเทศไทยนะคะ ไม่ได้รายงานเหตุการณ์ต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ สถิติการดำเนินคดีนะคะ ข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ระบุว่ามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของผู้ถูกคุกคามทางเพศ ที่นำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นผลมาจากการกลัวถูกเปิดเผยตัวตน และสร้างความอับอายค่ะ ท่านประธานเห็นอะไรไหมคะ สถิติการคุกคามทางเพศในสังคมไทยเป็นปัญหาในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นปัญหาการคุกคามทางเพศจากเด็กและเยาวชน การคุกคามทางเพศในการทำงาน และการคุกคามเพศในที่ทำงาน รวมถึงการคุกคามทางเพศในช่องทางออนไลน์ค่ะ ดังนั้นปัญหาการคุกคามเพศในปัจจุบันนะคะ จะตีความจำกัดไว้แค่เรื่องเนื้อตัวและร่างกายไม่ได้ค่ะ เพราะนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องของสิทธิและเสรีภาพ และเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราถูกคนทำให้รู้สึกเสีย สิทธิและเสรีภาพนั่นเท่ากับว่าเป็นการคุกคามนะคะกฎหมายที่ดิฉันและเพื่อนพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาจะช่วยแก้ปัญหาที่ดิฉันได้อภิปรายไปช่วงต้นค่ะเรื่องแรกนะคะเราแก้บทนิยามการคุกคามทางเพศให้สอดรับกับบริบทสังคมที่เปลี่ยนไปค่ะบทนิยามการคุกคามทางเพศเราแก้ให้หมายรวมถึงการกระทำอันมีลักษณะส่อไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศหรือการกระทำอันไม่พึงปรารถนาทางเพศโดยการร้องขอที่โดยการร้องขอที่ไม่พึงปรารถนาเพื่อการต้องการทางเพศต่อผู้ถูกคุกคามค่ะหรือการรังแกข่มเหงหรือการกระทำอันไม่พึงปรารถนาอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเพศที่เกี่ยวข้องกับผู้ถูกคุกคามซึ่งในสถานการณ์นั้นๆนะคะบุคคลทั่วไปอาจคาดหมายได้ว่าเป็นการคุกคามผู้ถูกกระทำทำให้ผู้ถูกกระทำอับอายเสื่อมเสียเกียรติหรือทำให้ผู้กระทำรู้สึกกลัวค่ะ เรื่องต่อมาที่เราเสนอให้มีการแก้ไขนะคะคือการกำหนดให้ศาลมีอำนาจในการกำหนดคำสั่งงดเว้นการกระทำในกรณีที่ศาลเห็นว่ามีความจำเป็นในการคุ้มครองผู้อื่นจากการถูกรบกวนข่มขู่คุกคามหรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญทางเพศศาลอาจสั่งห้ามผู้นั้นกระทำการใดๆต่อผู้ถูกกระทำในระยะเวลาที่กำหนดค่ะเรื่องที่สามนะคะเราเพิ่มฐานความผิดการคุกคามทางเพศและกำหนดบทลงโทษซึ่งความผิดฐานคุกคามทางเพศนั้นหมายถึงการแสดงออกทางวาจาท่าทางกิริยาการสัมผัสทางร่างกายที่มีวัตถุประสงค์เพื่อละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือทำให้รู้สึกไม่พึงปรารถนารู้สึกด้อยค่าเสื่อมเกียรติรู้สึกถูกรังเกียจค่ะซึ่งบทลงโทษเราเสนอให้กำหนดโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งกรณีที่เป็นการคุกคามทางเพศที่เป็นเหตุฉกรรจ์ซึ่งได้แก่การคุกคามทางเพศโดยการเฝ้าติดตามหรือ stalking การคุกคามทางเพศต่อเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีการคุกคามทางเพศโดยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจหรือมีความสัมพันธ์ทางอำนาจที่เหนือกว่าเช่นผู้บังคับบัญชานายจ้างคนในครอบครัวรวมถึงในสถานศึกษาด้วยค่ะกำหนดให้ระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทและเรื่องที่สี่ค่ะกฎหมายเสนอให้เพิ่มฐานความผิดการคุกคามทางเพศผ่านช่องทางสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกหวาดกลัวถูกข่มขู่ถูกคุกคามหรือเกิดความกังวลใจเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความเดือดร้อนรำคาญใจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทและหากเป็นการกระทำผิดซ้ำนะคะก็ต้องระวังโทษมากขึ้นถึงสองเท่าท่านประธานคะที่ผ่านมาปัญหาการคุกคามทางเพศมักจะถูกตีความว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคลทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่มีรากฐานมาจากโครงสร้างทางสังคมค่ะและแม้กฎหมายที่ดิฉันกำลังอภิปรายอยู่นี้นะคะจะเสนอโดยพรรคก้าวไกล และยังเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายของพรรคก้าวไกลแต่ดิฉันคิดว่าหลักใหญ่ใจความของกฎหมายฉบับนี้จะทำให้เพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะสังกัดพรรคการเมืองใดค่ะจะสนับสนุนและเห็นพ้องต้องกันในการผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้ขึ้นหวังว่าสิ่งที่ดิฉันอภิปรายมาทั้งหมดนะคะเพื่อนสมาชิกทุกคนจะเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนมากกว่าการแบ่งฝ่ายทางการเมืองและในวาระพิจารณานี้ค่ะดิฉันคิดว่าเราเห็นไปในทางเดียวกันได้นะคะเพื่อพิสูจน์ว่าเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างมีเจตนาที่ดีที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนยกระดับสังคมไทยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปด้วยกันขอบคุณค่ะ